บอนสีที่มีลักษณะอาการใบเป็นแบบนี้นะคะ ใบเหลืองใบเหี่ยวทิ้งใบนะคะเพื่อนๆ สาเหตุเกิดจากอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่าน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะที่มินตาการ์เด้น คลิปนี้นะคะมินก็จะพาเพื่อนๆมาดู บอนสีนะคะที่บ้าน นี่ก็จะเป็นบอนสีเจ้ากุ้งไกเซอร์นะคะเพื่อนๆลักษณะใบของเขานะคะ ก็จะเป็นสีใบ ด่างจุดลายชมพูนะคะเพื่อนๆใบสวยมากเลยนะคะ แต่เมื่อเราปลูกไปสักพักนึงนะคะเพื่อนๆใบของเขาก็จะมีลักษณะอาการเป็นแบบนี้นะคะ นี่ใบเหลืองใบช้ำทิ้งใบนะคะ สาเหตุเขาก็เกิดจากดินนะคะเพื่อนๆ นี่เรามาดูดินของเขานะคะ มิ้นจะให้ดูดินนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ นี่คือเป็นดินเหนียวนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ สาเหตุที่ทำให้บอนสีของเรานั้นไม่โตไม่สวยนะคะ แล้วก็ชะงักการเจริญเติบโตนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยเขาไว้นานๆนะคะ ก็จะทำให้บอนสีของเราเนี่ย รากเน่าโคนเน่าได้นะคะ เพราะว่ารากของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะดูด สารอาหารไปหล่อเลี้ยงลำต้นไปหล่อเลี้ยงใบได้นะคะ ก็จะทำให้เกิดลักษณะอาการใบเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ มิ้นก็จะมาแก้ไขปัญหาเขาด้วยการเปลี่ยนดินให้กับเขาใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามารื้อดูดินรื้อดูรากของเขากันก่อนเนาะ เป็นบอนสีที่อยู่บ้านคุณแม่นะคะเพื่อนๆ ก็จะเหนียวนิดนึงเนาะเราก็ไม่ค่อยจะมีอุปกรณ์เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆดูลักษณะจากการ ทิ่ม ดูลักษณะจากการจิ้มลงไปนะคะ คือแบบดินเขาแน่นมากนะคะ นี่ เราจะทำยังไงดี นี่นะคะ คือรากเขาเยอะแล้วนะคะเพื่อนๆ รากเยอะมากเลยนะคะเนี่ย โอ้โห แต่ว่า เหมือนกับว่ารากเขาไม่สามารถดูดสารอาหารได้นะคะ เพราะว่าดินเขาเนี่ยเป็นดินที่ดินแน่นดินเหนียวเนาะ นี่นะคะ ก็จะมีแต่พวกรากฝอยนะคะ
เดี๋ยวมิ้นจะนำเขาไปฉีดล้างน้ำนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะป้องกันรากฝอยเขาขาดนะคะ
นี่นะคะ ส่วนใบที่เขาเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ มิ้นก็จะดึงเขาออกเลยเนาะ โอ้โห ดูหัวเขายังหัวเขาใหญ่อยู่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราดึงทิ้งเลยเนาะ นะคะ นี่นะคะก็คือเราได้ล้างเขาเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นการทำความสะอาดแล้วก็กำจัดเพลี้ยไปในตัวด้วยเนาะเดี๋ยวเราจะไปผสมดินปลูกกันค่ะ หลังจากที่เราได้ล้างดินเก่าเขาออกแล้วนะคะเพื่อนๆ มิ้นก็จะมาใส่กระถางนี้นะคะ โดยที่มิ้นจะนำ กาบมะพร้าวนะคะ กาบมะพร้าวสับเนี่ยมาลองก้นกระถางเนาะ นี่นะคะ ในตัวกาบมะพร้าวสับเนี่ยเราก็ได้ทำการแช่น้ำเขาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะก็จะเป็นดินนะคะที่มิ้นได้ทำการหมักเขาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีดินใบก้ามปูนะคะ ซึ่งผสมกับดินร่วน แล้วก็ กาบมะพร้าวสับเนาะ นี่นะคะ เราก็วางเข้าไปเลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆสำหรับการแก้ปัญหาต้นบอนสีที่เขามีดินแน่นมากเกินไปนะคะเพื่อนๆก็จะทำให้บอนสีของเรานั้นชะงักการเจริญเติบโตไม่โตแล้วก็เติบโตช้านะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราปล่อยเขาไว้นานๆนะคะเพื่อนๆก็จะทำให้บอนสีของเรานั้นเกิดการเสียหายได้นะคะ ก็จะทำให้รากเน่าโคนเน่าหรือว่าจะตายได้นะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆบ้านไหนนะคะที่ปลูกบอนสีไว้แล้วเขามีลักษณะอาการเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือใบเหลืองไม่โตชะงักการเจริญเติบโตนะคะเพื่อนๆเราก็ควรมาเปลี่ยนดินให้กับเขานะคะ เนื่องจากว่าต้นเนี้ยเขามีดินที่แน่นมากเกินไปนะคะเพื่อนๆหรือว่าเป็นดินเหนียวเนาะ ก็จะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยไม่โตนะคะเพื่อนๆแล้วก็ชะงักการเจริญเติบโตได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ